ส่วนสถานการณ์แผ่นดินไหว
สุดท้าย
ตาม
น้อง
ล่าสุด
รวบได้
ต้อง
เป็นอีก
เรียบร้อย
มาหยุด
วิกฤตที่
แล้วเป็นข่าวมาประมาณสัก1วันครึ่งนะครับ
อนาคตลงเพราะ แฟนหนุ่มที่เพิ่งฆ่าน้องได้อย่างโหดเหี้ยม
เพราะว่าคนที่ก่อเหตุอายุแค่18
ถ้าโลกมันหมุนเร็วเกินไป บางทีเราอาจจะต้องหยุด หยุดเพื่อให้เราสูดลมหายใจให้เต็มปอด หยุดเพื่อปรับความเร็วของคลื่นหัวใจ และปล่อยให้คลื่นทะเลช่วยเยียวยา หยุดเพื่อมองเห็นสิ่งดีๆ และเห็นคุณค่าในตัวเรา ชุมพรจะเป็นพื้นที่ที่ทำให้คุณหยุดทุกความวุ่นวาย และเริ่มต้นการเดินทางง่ายๆที่อวดชุม เมื่อกายได้ผ่อนคลาย ใจเราพร้อมแล้ว ไปค่ะ ฟ้าจะพาไปชมความสวยงาม ที่ฟ้าจะทำให้รู้ว่า ชุมพรไม่ใช่แค่ทางผ่าน ฟ้าพร้อม ที่จะอวดชุมพรให้ทุกคนเห็นแล้วค่ะ
Look like a guy who could treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive.
ฟ้าอวดชุมพรให้ทุกคนดูแล้ว ฟ้ารอให้ทุกคนมาอวดภาพชุมพร และอวดชีวิตที่หนีความวุ่นวาย มาพบความสบายใจที่ชุมพรกันนะคะ ฟ้า สุวภา อินทรศิริ นางสาวไทยชุมพร 2568
Look like a guy who could treat me right.